สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมมีเรื่องต้องมาอัปเดตอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ผ่านเวลานะครับท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าตอนเราเบื่อเบื่อนี่มันชักจะช้านะครับท่านชักช้าเรื่องอะไรวะเนี่ยเรื่องเวลานะครับท่านผู้ชมบางทีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำไมเวลามันผ่านไปช้าเหลือเกินวะเนี่ยพอเวลาแห่งความสุขละจ้าผ่านไปเร็วเสียนี่กระไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวนะครับท่านแต่การปูทางมานั่นเนี่ยตอนนี้ม็อบอาจจะเครียดแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมาปรึกษากันว่าเฮ้ยหลังจากที่ตู่จตุพรนำทีมนะครับท่านผู้ชมเมื่อวันอังคารที่แล้วประกาศลั่นครับท่านขึ้นนะเนี่ยปักปักปักเนี่ยสวัสดีพี่น้องประชาชนอะไรประมาณนี้เราจะมารวมตัวกันทุกวันอังคารนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามลุ้นครับท่านว่าพรุ่งนี้ก็วันอังคารแล้วนะเนี่ยบางทีพวกเขานะครับท่านอาจจะไปปรึกษาหารือแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมีเรื่องอะไรบอกไม่รู้มึงถามมึงบอกมาก่อนเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยทำไมหนึ่งอาทิตย์นั้นเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกินวะเนี่ยรอบที่แล้วกูก็ดันเสือกบอกเฮ้ยเราจะมาทุกวันอังคารวันอังคารคือวันไหนวะคือวันพรุ่งนี้แล้วนะเนี่ยเราจะต้องไปทำเนียบรัฐบาลกันอีกใบอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้นจริงอีกแล้วครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยแห่ยุส่งไว้เฮ้ยตอนนี้ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์จะทนเห็นสภาพนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยม็อบเฮ้ยคนมันน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ต้องหันพึ่งหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายฟังอยู่ก็อย่ายิ้มนะเนี่ยช่วยยุส่งไว้เฮ้ยยุอะไรวะเนี่ยยุหมอวรงค์ให้ออกไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านหมอวรงค์ออกมาเฉิดฉายนะเนี่ยมีคนร่วมลงชื่อคัดค้านอะไรวะเนี่ย Entertainment Complex อะไรประมาณนี้หนึ่งแสนสามพันสี่พันรายชื่อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงแบ่งมาสักเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ได้ไหมวะเนี่ยแบ่งมาสักกระจุกหยุกอุ๋ยอะไรสักอย่างหนึ่งได้หรือไม่ถามแบ่งมาทำไมจ้าแบ่งมาที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมโดยสโลแกนครับท่านของพรรคของหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมรอบหน้าผมจะต้องเลือกถามเลือกอะไรเลือกมันมีสองอย่างเลือกที่จะกากับเลือกที่จะไม่กานะครับท่านผู้ชมเลือกที่จะเอากับเลือกที่จะไม่เอาเฮ้ยแต่ว่าหมอวรงค์นั้นเนี่ยประชาชนอาจจะแย่งกันก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่แย่งกันที่ว่านี้น่าจะแย่งกันไม่เอาลุ้นไว้เฮ้ยหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมจะออกมาด้วยหรือไม่อะไรประมาณนี้กับม็อบจตุพรวันพรุ่งนี้แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมว่าจตุพรมันจะไปด้วยหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยพิชิตชัยมงคลฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนเฮ้ยอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมนายพิชิตชัยมงคลอะไรประมาณนี้หัวหน้าม็อบหลอมแหลมครับท่านในม็อบยาดมนะครับท่านผู้ชมม็อบกระพีครับท่านอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนายพิชิตชัยมงคลออกไปหรือเปล่าแต่อันนี้นั้นเนี่ยมันก็โอ้ยขยันขันแข็งนะครับท่านผู้ชมมีเก้าอี้อะไรประมาณนี้มันก็ยังคงโอภาปาใสแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีครับท่านเวียนวังคังนานะครับท่านผู้ชมปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมก็มักจะเผลอมาเสมอต้นเสมอปลายถามเสมอต้นเสมอปลายตอนไหนจะเนี่ยเฮ้ยตั้งแต่อะไรวะเนี่ยเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมเรียกร้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งครับท่านกับสุเทพเทือกสุบรรณอะไรทำนองนี้แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าม็อบเพ ดังโฮนะครับท่านผู้ชมไอเฮดังโฮนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับท่านเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นอีกแล้วจ้ะเนี่ยวันนี้ปองอัญชลีโผล่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยแต่ก่อนครับท่านเมื่อหลายเดือนก่อนนั้นเนี่ยปีที่แล้วเว้ยเฮ้ยได้เห็นข่าวปองอัญชลีปองอัญชลีเว้ยเฮ้ยประกาศลั่นนั้นเนี่ยจะมาม็อบคปททุกวันจันทร์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าวันไหนแล้วไม่อาจแน่ใจมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพยายามส่องพยายาม search ครับท่านสอดแนมนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วเว้ยเฮ้ยปองอัญชลีครับท่านหลังจากออกจากท็อปนิวไปนะครับท่านผู้ชมไปไปเล่าข่าวอะไรประมาณนี้ที่อะไรว่าสื่อแนวหน้านะครับท่านผู้ชมวันนี้ปองอัญชลีถึงขั้นไม่ทนนะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดในใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยนี่เป็นการเดาใจแกครับท่านเฮ้ยนายกอิงนั่นเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนั้นทำไมแต่งตัวแบบนี้ขัดตาฉันเหลือเกินกระเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็สลิมบางส่วนนายกอิงทำไมแต่งตัวสวยอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมแต่งตัวไม่สวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนน้องหนูมองเป็นอย่างไรบ้างจ้าน่ารักดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มาแล้วจ้าปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ก่อนที่ผมจะเลื่อนมาเห็นข่าวของปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมก็ดันไปเจอมาดามเดียอีกแล้วถามเจอที่ไหนจะเนี่ยเจอในโซเชียลออนไลน์ครับท่านเฮ้ยแล้วก็เลื่อนไปอีกข่าวสองข่าวนะเนี่ยนายกอิงก็ออกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเมื่อก็สบายตาดีพอปังมาอันนี้ละจ้าเพจของคปทนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่ยอมเห็นภาพนี้คนเดียวครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมหลังจากไปเล่าข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพิธีกรข่าวนะครับท่านผู้ประกาศข่าวที่สื่อแนวหน้าช่อง YouTube แนวหน้าอะไรประมาณนี้วันนี้ปองอัญชลีมาแล้วจ้าทำบรรดาม็อบนะครับท่านผู้ชมแทบล่มโฮน้ำตาลินไหลเป็นสายทานกันเลยทีเดียวเฮ้ยตอนนี้มีผู้ประกาศข่าวมาร่วมม็อบกับเราแล้วนะเนี่ยเฮ้ยดาราสลิมทั้งหลายแหละฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยอย่ามัวแต่ขายขนมเปี๊ยะเว้ยเฮ้ยป๋าเทพอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ อ๋อป๋าเทพไม่เกี่ยวแล้วก็ท่านผู้ชมป๋าเทพโพงามวางมือไปแล้วครับท่านประชาชนก็แห่ถามอีกนะเนี่ยวางมือตรงไหนวางมือแบบไหนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะวางมือจากการเมืองไปแต่ที่แน่ๆปองอัญชลีครับท่านหลังจากปองนั้นเนี่ยชอบออกมาโวยวายเอ้ไม่ใช่ออกมาสั่งสอนนายกนะครับท่านผู้ชมนี่เธอแต่งตัวแบบนี้ได้อย่างไรนะทำไมแต่งตัวแบบนี้นะค่ะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเล่าข่าวกับพี่ปองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูเกิดจะไปเล่าข่าวแล้วเมื่อกี้เล่าข่าวกับพี่ปองอัญชลีไพลีลักษณ์ที่ไหนจ้ะเนี่ยเอ้ยที่ม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเฮ้ยทีนี้ประชาชนแห่คาดอย่างนะครับท่านเอาแล้วมึงปองอัญชลีออกมานะเนี่ยเฮ้ยแล้ววันพรุ่งนี้จะไปด้วยหรือเปล่าถามจะไปไหนนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยที่ชุมนุมหน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมหลังจากครั้งก่อนครับท่านติ่งมาริกานะครับท่านผู้ชมก็ได้ถามนะเนี่ยหลังจากแกไลฟ์สด TikTok ครับท่านสักประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ววันเนี่ยที่มีตู่จตุพรมีไอ้พวกม็อบอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมลั่นเว้ยเฮ้ยเตรียมจะปักหลักครั้งเอ้ยลั่นอะไรวะเนี่ยมาชุมนุมหน้าทำเนียบก็ได้มีคนไปคอมเมนต์ถามติ่งมาริกานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ติ่งมาริกาก็ถามกลับไปหาม็อบที่จะมาม็อบอะไรหาอ๋อจตุพรเหรออ๋อคปทเหรอเอ้าแล้วจะนอนค้างคืนหรือเปล่าเอ้าไม่นอนเอ้าไม่นอนแล้วมึงจะมากันทำไมอะไรประมาณนี้โอ้ยมันก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านตอนแรกนั้นเนี่ยผมคาดอย่างนะครับท่านผู้ชมมาเลยเว้ยเฮ้ยมึงเอ้ยนายกอิงนะเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยเตรียมขนลุกถามขนลุกเรื่องอะไรวะ อากาศน่าจะหนาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับเรื่องนี้แต่อาจจะเกี่ยวเล็กน้อยถึงปานกลางปองอัญชลีเริ่มขยับนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็สดับจับตามองครับท่านจะมีผู้ประกาศข่าวรายอื่นมาอีกหรือไม่อะไรประมาณนี้สนธิยานชื่อฤทัยในธรรมจะมาด้วยหรือไม่สนธิลิ้มทองกุลก็ได้ข่าวว่าแกไม่สบายอยู่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนึกนึกว่าอะไรจะเนี่ยโอ้ยปองอัญชลีโผล่มาทั้งทีนะครับท่านผู้ชมเราก็นึกว่าคนจะเยอะครับท่านสุดท้ายก็เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย เยอะที่ว่านี่ก็คืออะไรจะเนี่ยเนี่ยเยอะนะครับท่านผู้ชมเยอะก็อยู่ประมาณนี้ครับท่านอืมไม่รู้ว่าอีเป็นผือดีนะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะต้องเฮ้ยไม่ได้เว้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยกูจะถ่ายรูปหน่อยไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ๊ปองนะครับท่านเกี่ยวกับไอ้พวกที่ไปทำข่าวนะครับท่านผู้ชม มันมีเปล่าวะเออถ้าเกิดสมมุติผมอยู่สำนักพิมพ์ไหนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอยู่ในช่องช่องไหนนะเนี่ยแล้วส่งผมไปทำข่าวม็อบนะครับท่านผู้ชมผมกับบกได้กระทืบกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยบกมีปัญหาอะไรส่วนตัวกับผมหรือเปล่านะเนี่ยไอหัวหน้ามีปัญหาอะไรกับบ้านไอ้กับผมหรือเปล่าเฮ้ยเรื่องอะไรทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นเนี่ยมึงส่งกูไปทำม็อบอะไรประมาณนี้ทำข่าวเรื่องม็อบนะเนี่ยเหมือนกับอะไรวะส่งผมไปทำโทษนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็มีสามหยุดครับท่านปองอัญชลีโผล่นะเนี่ยมาเล่าข่าวนะครับท่านผู้ชมถึงม็อบคปทกันเลยทีเดียว หรือว่าที่เดิมเขายอดไม่ดีวะก็ยอดดีอยู่นะครับท่านผู้ชมดูดีครับท่านแต่ไม่ดูนะน่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจข้อเรียกร้องแรกอะไรวะเนี่ยหยุดระบอบชินวัตรเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยระบอบชินวัตรกลับมาอีกแล้วหยุดการพนันไอ้หยุดพนันออนไลน์หยุดบ่อนคาสิโนแล้วก็หยุดไปซะเสียนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องอะไรจ้าสำหรับพวกปองอัญชลีอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านโอ้ยหลังจากที่หลายวันก่อนนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสัปดาห์ก็จะครบวันพรุ่งนี้นะครับท่านที่ตู่จตุพรนั่นเนี่ยเดินนะครับท่านผู้ชมกระย่องกระแย่งเว้ยเดินซ้ายเดินขวางูงูปลาปลาขี่ช้างจับสักกระเบือครับท่านไปที่หน้าทำเนียบไอ้ฮีคนแม่งก็น้อยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเสือกไปเดินกลางหลังบนถนนใหญ่ครับท่านเนี่ยเราก็ตาดีส่องไปดูนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยสมมติอันนี้เป็นเสานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เสาอาทิตย์นะครับท่านเอ้ยไม่ใช่แป๊บน้ำอะไรประมาณนี้มีการใช้แป๊บน้ำเว้ยแล้วก็มีการเอาธงมาปักนะครับท่านผู้ชมอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวคนมาปักไอ้อะไรวะเนี่ยถือธงเยอะนะครับท่านผู้ชมก็เปรียบเสมือนกับว่าอะไรวะเออไอ้คนน้อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าธงผืนหนึ่งครับท่านก็จะปิดมวลชนด้านหลังได้อีกหลายคนนะครับท่านผู้ชมที่เป็นพื้นที่ว่างอะไรประมาณนี้เชื่อมั่นเหลือเกินม็อบนี้แทบจะไม่มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมมีแต่ที่นอนเต็มไปหมดเลยก็อาจจะเป็นได้ครับท่านโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยแห่ลุ้นเว้ยเฮ้ยถามลุ้นเรื่องอะไรจ้าลุ้นวันเนี่ยม็อบจตุพรจะออกมาใหม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้จตุพรเว้ยเฮ้ยชี้นะเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะออกมาพูดถึงประวิตรบ่อยเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมหลังจากชั่วนาตาปีครับท่านเฮ้ยฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตอนประวิตรยังเป็นรองนายกอยู่นะเนี่ยอภิปรายเหน็ดเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยปากเบิกแห้งไปหมดนะครับท่านเสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะประวิตรลุกขึ้นมานะครับท่านผู้ชมลุกขึ้นมาแล้วกว่าจะลุกได้นี่ก็ใช้เวลาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจทุกอย่างที่ท่านพูดมามันไม่เป็นความจริง แล้วก็ปังนะครับท่านผู้ชมปิดไมค์เลยอะไรประมาณนี้เดินออกหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วครับท่านทีนี้ก็จะโดนนายกอิงหักไอ้กะอะไรวะเนี่ยดัดหลังด้วยวิธีนี้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่จตุพรดูเหมือนว่าจะมีความหวังเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านใครก็ได้นะเนี่ยออกมาฉาดรัฐบาลก็จะทำให้ตู่จตุพรมีความหวังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสินแสเข่งก็จะมีมาเพิ่มเติมนะครับท่านรู้สึกว่าตอนนี้นั้นเนี่ยจะเริ่มออกมาทำนายอะไรอีกแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจจตุพรครับท่านเฮ้ยเออใช่เฮ้ยท่านจตุพรวันพรุ่งนี้อย่าลืมไปม็อบนะเนี่ยผมเชียร์อยู่เฮ้ยเฮ้ยหลังจากลั่นเฮ้ยเราจะมาชุมนุมทุกวันอังคารนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอคนเพื่อไทยก็เหลือเกินนะเนี่ยบอกถามบอกว่าอะไรมาไม่กลัวกลัวอย่างเดียวกลัวว่าจะไม่มานะครับท่านผู้ชมจตุพรชี้ประวิตรนะเนี่ยคือไฮไลท์ศึกซักฟอกเลยนะเนี่ยเฮ้ยชอบพูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ชอบพูดไม่รู้โอ้ยกูไม่ชอบพูดไม่รู้เรื่องมันได้ไงวะชอบพูดไม่รู้หนนี้จ่อคายข้อมูลลับลับขนาดไหนจะเนี่ยลับจนหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมเมื่อกับผมนั้นเนี่ยแต่ก่อนชอบเอาของไปเก็บตรงนั้นชอบเอาของไปลักหยอบตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแอบตรงนั้นแอบตรงนี้สุดท้ายลับเกินไปครับท่านหาไม่เจอกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยประวิตรเปิดศึกซักฟอกนะเนี่ยจตุพรลุ้นเว้ยเฮ้ยประวิตรจะคายข้อมูลลับที่ประชาชนไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอะไรเว้ยเฮ้ยผมไม่รู้นะครับท่านแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าไม่อาจแน่ใจนะครับ โอ้ย ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยแล้วพอคนพวกนี้ไปเจอกันบนเวทีนี้เขาจะทำหน้าอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยสบายดีไหมจตุพรแต่ก่อนเราเคยนะเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจถามที่ไหนวะ มึงอยู่เวทีเสื้อแดงใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้โนเวทีนปชส่วนกูระใจเนี่ยอยู่เวทีพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมเออเวทีกปปสอะไรพวกนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะเอาสินค้าไปขายในม็อบได้หรือเปล่าแต่หลังจากที่ผมมานั่งส่องครับท่าน ส่องอะไรวะเนี่ยส่องสภาพแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมเห็นมีแต่เจ๊ปองนะเนี่ยคนเดียวเลยถามมึงขยิบตาทำไมวะโชว์ให้ดูว่าขยิบได้นะครับท่านผู้ชมเห็นมีแต่เจ๊ปองคนเดียวเลยนะเนี่ยที่ดูดีอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ผมเลือกที่จะไม่ดูดีกว่าฉะนั้นครับท่านเออดีกว่าอยู่ว่างๆ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือลูกครกครับท่านหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หัวครกแต่อย่างใดหัวครกนั้นจัดม็อบยังไม่ค่อยสำเร็จเลยควบคู่กับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเอ่อทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมซองละร้อยครับท่านอันนี้อร่อยฟันไม่ร่วงหยุดพ่วงเข้าปากไม่ได้ขนมโบ๊ทช็อกโก้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าจิ้มตรงที่ลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ YouTube นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ขอบคุณนะเนี่ยสำหรับตอนนี้เย้ยยอดติดตามของช่องเรานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านมาไกลเกินคาดอย่างนะครับท่านผู้ชมตอนแรกที่ผมทำนั้นเนี่ยเฮ้ยสักปีสองปีนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยคนติดตามกูจะถึง สามพัน หรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเกิดถึงก็คงจะดีอะไรประมาณนี้เออเว้ย แรกๆก็คนดูหลักสิบอยู่ประมาณสองวันนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ทะลุแสนทะลุหมื่นเป็นต้นมากันเลยทีเดียวครับท่านมาแล้วจ้าเอาชิบหายยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอ้าวแล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรแต่ละคนก็ไม่มีอะไรน่าที่จะ โอ้ยมีราศีนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านม็อบจะมาหรือม็อบจะไม่มาไม่อาจแน่ใจเจ๊ปองจะไปตรงไหนก็ไปนะเนี่ยแต่ว่าเดียววัฒนยาพี่เดียของผมเนี่ยจะเที่ยวโผล่ไปตรงนั้นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้มาเรื่องนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยหลังจากจตุพรโผล่อีกอะไรประมาณนี้ตอนนี้เว้ยเฮ้ยลือหึงนะครับท่านผู้ชมเว้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยแห่ยุหมอวรงค์เว้ยเฮ้ยอย่าเมินเฉยนะเนี่ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเรื่องอะไรเห็นหมอวรงค์มีหนึ่งแสนกว่ารายชื่อไม่ใช่เหรอหนึ่งแสนกว่ารายชื่อที่จะเอาไปยื่นอะไรประมาณนี้ช่วยเกียรติคนมาสักเปอร์เซ็นต์สักห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมถามไปที่ไหนวะเนี่ยกูยังไม่ได้เข้าสภาเลยบอกไม่เกี่ยวไอ้เวรฟังให้จบก่อนเจียดคนมาม็อบสักเล็กน้อยถึงปานกลางได้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้เอ้ยก็แห่ยุนะครับท่านผู้ชมพอว่าลงมาจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยแล้วข้างๆมีจตุพร มีสนธิยานชื่อลือไทยในธรรมนะก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้ววันนี้เจ๊ปองปรากฏตัวเว้ยเฮ้ยอิงอย่ายิ้มนะเนี่ยถามทำไมจ้าเฮ้ยจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่แกก็บอกว่าจะมาทุกวันจันทร์นี่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมวันจันทร์ครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบนะครับท่านผู้ชมหลังจากอ้างว้างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านลือหึงสะดุ้งนะครับท่านผู้ชมคนเหือดหายครับท่านคุยตัวโอ้อวดนะครับท่านคุยเป็นโลเว้ยเฮ้ยตอนโม้หลักล้านนะครับท่านผู้ชมหันไปอีกทีโอ้ยสุดอ้างว้างแม่มือให้คนมาหลักร้อยหลักสิบนะครับท่านอะไรประมาณนี้มันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยไอหัวหน้าม็อบคอปทนะครับท่านผู้ชมหรือม็อบยาดมครับท่านฉานนะเนี่ยสงครามนั่งร้าน ร้านอะไรวะ ไม่ได้บอกว่าร้านอะไรนะครับท่านผู้ชมอ๋อชาสงครามนั่งร้านทักษิณธนาธรอะไรประมาณนี้แกนนำที่อ้างตนเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศแต่สภาพใบหน้านี้เหมือนกับไม่ได้ใช้การนิเย่มาเลยนะนี่อาจสงครามนั่งร้านระหว่างทักษิณธนาธรสถานะไม่ต่างกันเปรียบเป็นมวยนอกเวลาแนะฝ่ายค้านมวยในเวลาชกให้สมราคาอย่าแค่แยบไปต่อรองไว้แต่แล้วอย่าไปโชว์เลยนะครับท่านผู้ชมเสียเวลาไม่ต้องไปใส่เกือกสอนเขาหรอกนะเนี่ยฝ่ายค้านเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะเขามีอะไรวะเนี่ยมิงอ่องเลือกนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักษณะอดิศรอะไรประมาณนี้ตอนแรกผมก็งงอยู่ตั้งนานใครกันสักทีวะกูรู้จักแต่มิงออนไลน์มินออนไลน์ไอ้นี่มินอ่องเลือกอ๋อเฮ้ยเขาก็ไปเฉลยในคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยเฮ้ยวิโรจน์ครับท่านโหนคนเสื้อแดงอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากโผล่หัวกระบาลเสนอหน้าครับท่านคู่กับนางอังคณาที่ตามหาอะไรวะเนี่ยผัวมันนะครับท่านผู้ชมโพเดือดนะเนี่ยซัดเพื่อไทยเนรคุณคนเสื้อแดงวิโรจน์ผิดหวังโดนตีตกร่างกฎหมายโอนคดีทหาร หมอมีลาวัดมาอีกแล้วนะเนี่ยเหลือกอย่างเดียวพอแล้วนะเนี่ยไม่เสือกนะโรดนะก็น่าจะหมายถึงวิโรจน์นะเนี่ยมึงไม่ได้เกี่ยวส้นตีนส้นมืออะไรที่ใกล้เคียงกับคนเสื้อแดงเลยแม้แต่นิดนะครับท่านผู้ชมทีนี้วิโรจน์นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านสำหรับมิงอองเลือกอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรเจ้าเนี่ยคุยโวโตลั่นนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านมีการคาดคะเนนะเนี่ยเรื่องที่ปปชจะตัดสินนะครับท่านผู้ชมพรรคก้าวไกลพรรคอะไรวะเนี่ยพรรคส้มอะไรประมาณนี้น่าจะมีสสหายไปอีกหลายคนหรือไม่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่หลายฝ่ายประเมินครับท่านมีงองโลมมีหนองเลือกน่าจะโดนไปด้วยนะเนี่ยโดยวิโรจน์ก็ได้ออกมาคุยโม้คุยโตคุยโวอวดนะครับท่านผู้ชมอวดว่าอะไรจะเนี่ยโดยเนี่ย ชื่อของตัวเขาเองชื่อของวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมคุยโวว่าเนี่ยชื่อของผมในวิกิพีเดียลูกหลานอ่านลูกหลานอ่านแล้วจะต้องรู้สึกภูมิใจแต่ชื่อของพวกอึงกูเฝ้าฝันว่าลูกหลานของพวกอึงจะเปลี่ยนนามสกุลทุกเมื่อเชื่อวันอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยอันนี้ก็เข้ามาบอกนะครับท่านหมออ้ำครับคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรเพียงเกตโอ้ยชื่อมันคนเดียวนี่แม่งรวมเป็นสามคนสี่คนได้เลยวะเนี่ยหนึ่งวิโรจน์ครับท่านสองใครล่ะจะเนี่ยลัคนานะครับท่านผู้ชมหรือว่าพี่แขกคำปากาครับท่านลัคนาปันวิชัยนะเนี่ยแล้วก็อดิศรนะครับท่านผู้ชมเออสามคนพอดีเลยเว้ยเฮ้ยเออก็เติมเพียงเพียงเกตไปก็เป็นนามสกุลอดิศรไปอ่าครับคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรเพียงเกตผมจำได้แต่อดิศรเพียงเกตจริงๆแต่ผมว่าคุณชนะเนี่ยสู้ๆต่อไปแทงฟันไม่เข้าอะไรประมาณนี้เลือกอย่างเดียวพอไม่เสือกนะโรดอะไรประมาณนี้แล้วประชาชนก็แห่สงสัยนะเนี่ยทำไมช่วงนี้สะดิดสะดิ้งเรื่องทักษิณจังวะเนี่ยไม่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้อง show off หน่อยครับท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือไม่นะเนี่ยที่จะได้อยู่ในสภาหมดแล้วหมดเลยว่าเฮ้ยกลับมาก็ไม่ได้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้แบบคนกับหมดแล้วหมดเลยกลับมาไม่ได้แบบคนที่คุณกำลังอิจฉาริษยาเขาอยู่ตอนนี้มันเจ็บจี๊ดตรงนี้แหละรู้แหละว่าโรดโกรธนะเนี่ยเพราะกำลังจะหมดอนาคตทางการเมืองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่มีเวลาครับท่านไม่มีเวลาแต่ก็ยังเอ้ยไปสลอนกับเขาได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยจตุพรชี้ประวิตรไฮไลท์ศึกเลือกตั้งเอ้ยไม่ใช่ศึกเลือกตั้งยังไม่มีประวิตรบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถามใครไม่ไหววะ กูเองรอบนี้ไอ้อ๋ออ๋อเราอีแม่งกลางค้างเลยวันรอบนี้โอ้กับไพบูลย์ก็เข้าไปไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมประวิตรเป็นสสหนึ่งเดียวครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติผมเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้มีข่าวลือไว้เฮ้ยถ้าเกิดยกมือหนึ่งครั้งนะเนี่ยได้สองหมื่นสี่หมื่นอย่าเที่ยวไปเชื่อนะครับท่านผู้ชมข่าวแบบนี้นะเนี่ยเชื่อก็ โง่ติดบ้างครับท่านเตรียมพังคารูบ้านกันได้เลยผมจะต้องยกมือนะครับท่านผู้ชมยกมือแล้วทำยังไงต่อแล้วก็เอามือลงบอประธานสภาเฮ้ยมีอะไรบอกอืมอืมพอประธานมาเฮ้ยอืออือแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมยกมือกวนส้นตีนประวิตรนะครับท่านให้มันอภิปรายได้อย่างไม่ราบรื่นอะไรประมาณนี้เอ้ยแต่อย่าเลยเว้ยเฮ้ยเพราะเป็นไฮไลท์เด็ดนะครับท่านผู้ชมจตุพอะไรว่าจตุพกเมื่อกี้ไปจตุพกแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพกยังไม่มีจตุพรเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้จตุพกไม่มีชี้ประวิตรนะเนี่ยไฮไลท์ศึกซักฟอกคุยโวนั่นเนี่ย ล่ะชอบพูดไม่รู้ก็จริงแต่หนนี้เจาะคายข้อมูลลับตอนนี้คงจะลับนะครับท่านผู้ชมลับจนหาไม่เจอเชื่อประวิตรซักฟอกนะเนี่ยลุ้นเปิดเผยสิ่งที่ประชาชนไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไอ้อันนี้ผมรู้อย่างเดียวนะครับท่านรู้อย่างเดียวว่าอะไรจ๊ะรู้อย่างเดียวว่ามันไม่รู้นะครับท่านผู้ชมช่างไม่รู้อะไรเลยอะไรประมาณนี้นักข่าวไปถามอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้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 แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าสำหรับม็อบวันพรุ่งนี้มันจะมากันอีกไหมท่านทั้งหลายประเมินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกดหนึ่งเข้ามานะเนี่ยถ้าเกิดเชื่อว่าคุณตู่จตุพรจะต้องออกมาเดินนำนะครับท่านผู้ชมและใครจะเดินตามว่าพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหมอวรงค์อย่ายอมนะเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์ต้องเอามานะเนี่ยหลังจากหมอวรงค์ไปเกณฑ์ชื่อมาก็ได้เยอะนะเนี่ยแสนรายชื่อกันเลยทีเดียวหมอวรงค์เดินนำจตุพรเดินตามครับท่านสนธิยานเดินมาตามหลังนะครับท่านผู้ชมแก้วสรรอติโพธิอะไรประมาณนี้เอ้ยน่าสงสารอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจใครวะเนี่ยพิชิตชัยมงคลเฮ้ยพิชิตมึงอย่าไปยอมนะเนี่ยอย่ายอมให้เขาเคม็อบนะเว้ยเฮ้ยอุตส่าห์จัดมาชั่วนาตาปีนะครับเวียงวังคังนานนะเนี่ยมึงเหนื่อยเหลือเกินปาใสนะเนี่ยคนมี สี่สิบห้าสิบ คนนะครับท่านผู้ชมก็ปาใสมีการเล่นดนตรีต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่สงสัยนะเนี่ยเฮ้ยพวกนี้มันไม่ทำงานทำการกันเหรอวะเนี่ยหรือว่าหัวหน้าแม่มึงรวยจัดถามยังไงวะให้ลางานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ผมเข้าไปส่องดูครับท่านโอ้ยใบหน้าแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีใครรับทำงานถามทำไมเป็นแบบนั้นเจ้าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นนักศึกษาอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันเรียนกี่ปีครับท่านถ้าเกิดเป็นรามคำแหงนั้นเนี่ยคงรีไทร์สองรอบนะครับท่านผู้ชมแปด สอง สิบหกครับท่านสิบหกปีแม่มันก็ยังไม่จบสักทีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยนายกอิงโดนทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากตอนนี้สลิ่มเดือดนะครับท่านนอตกรุงเทพโพนะครับท่านผู้ชมออกมาเผยผลสำรวจครับท่านสำรวจว่าอะไรจะเนี่ยสำรวจประชาชนว่าเฮ้ยพึงพอใจอะไรวะเนี่ยแพทองธารนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนี้นะครับท่านผู้ชมสองเรื่องด้วยกันอะไรประมาณนี้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะครับท่านผู้ชมที่ไหมสิริกัญญาบอกจะไม่มีใครได้เงินสักบาทเดียวกันเลยทีเดียวถ้าได้เนี่ยจะไปโกนหัวบวชผมก็ใจหายเลยนะครับท่านผู้ชมภาวนาว่าจะไปบวชเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยสงสารวัดนะครับท่านเฮ้ยอะไรประมาณนี้แล้วใครต่อวะเนี่ยอืมนี่ โอ้ต่อไปติดเลยนะครับท่านผู้ชมดันพลาดไปเรื่องไหมสิริกัญญาเมื่อกี้เอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอ๋อเออใช่น็อตกรุงเทพโพยังไม่จบเอ้ยสลิ่มเดือดนะครับท่านผู้ชมสลิ่มบางส่วนนะเนี่ยถามลั่นว่าเฮ้ยจ้างมาหรือเปล่าหลังน็อตกรุงเทพโพเผยประชาชนพอใจผลงานอิงนะครับท่านผู้ชมรอบหกเดือนชื่นชอบดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้แล้วก็ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอ้ยโดยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ได้หน้าไปเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากสั่งอนุทินว่าเฮ้ยอนุทินถามมีอะไรจ้าเนี่ย ช่วยตัดไฟหน่อยเว้ยเฮ้ยถามตัดไฟยังไงเนี่ยกูเพิ่งจ่ายค่าไฟบอกไอ้เวรไม่ใช่นะเนี่ยตัดไฟที่พม่าอะไรประมาณนี้อนุทินบอกไม่ได้เดี๋ยวจะมีพรรคการเมืองบางพรรคนะเนี่ยเขาจะว่าเอาถามพรรคไหนล่ะเนี่ยพรรคเพื่อพม่าช่วยแบบสบตาช่วยแบบจัดอะไรคนไทยแบบ สบตาช่วยพม่าแบบจัดเต็มหรือเปล่าเออก็ไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตัดครับท่านโอ้ยก็เป็นที่จับตามองส่วนจตุพรนี่ก็จะมีเรื่องระทึกทุกวันนะครับรัฐบาลใกล้แล้วรัฐบาลใกล้แล้วซินเสงเคงซินแสเคงละจ้าอุ้งอิงเตรียมลี้ภัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเวลาใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะเว้ยเฮ้ยนายกอิงเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมภายในปีนี้ผมขอฟันธงนะเนี่ยถามฟันธงว่าอะไรวะพิธีกรถามผมขอฟันธงว่าปีนี้นายกอิงจะต้องลี้ภัยไปต่างประเทศตามรอยทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อเอาคุณเชื่ออย่างนั้นเหรอเมื่อผมไม่ได้เชื่อเอาแล้วมึงพูดทำไมเนี่ยผมฟันธงอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ติดเชื้อฟันธงมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นครับท่านพรุ่งนี้ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะโผล่หัวกระบาลเดินไปที่ม็อบหรือเปล่าถามจะไปทำอะไรเจ้าเนี่ยเอ้ยจะเอาของไปขายนะครับท่านผู้ชมแต่พ่อก็มาสั่งห้ามแล้วครับท่านแบนแบนไม่ให้ไปถามทำไมพ่อเป็นแบบนั้นนะเนี่ยเฮ้ยขัดทางทำมาหากินลูกน้อยเหรอบอกไอ้ควายเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่มีถอนคำพูดบอกไอ้กูลูกคนดีมึงดูสภาพแต่ละคนซะเนี่ยมึงนึกว่ามันจะมีตังค์หรือไม่บอกน่าจะมีนะ digital wallet อะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าโอ้ยเอ้ยก็ไปไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับมันไปก่อนที่นี่น่าสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับม็อบด้วยว่าเฮ้ยวันนี้ได้เจ๊ปองเอ้ยไม่ใช่เจ๊ปองตองแปดนะครับท่านผู้ชมมาร่วมม็อบอีกคนหนึ่งแล้วนะเนี่ยเอ้ยคนก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมหรือจะเยอะขึ้นไม่อาจแน่ใจแต่ดาราสลิ่มเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม